สวัสดีครับ พบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมนะครับกิตพลเดชวิสัยครับ ข่าวหลังจากที่ ตะวัน ตะวันได้บีบแตร ก่อกวนขบวนเสด็จ แล้วก็ มาโต้คารม กับตำรวจ ด้วยถ้อยคำ ความรู้สึกของผมนะ ถ้อยคำที่เลวระยำมาก เลวระยำจริงๆจะรีบไปไหนจะรีบไปนู่นไปนี่ โอ้ ปรากฏว่าไม่มีใครออกมา แบบว่าเอาแบบดุเดือดเผ็ดมัน จริงๆเลยนะ คนที่มีตำแหน่งนะมีแต่คนไม่มีตำแหน่ง อย่างผมนี่แหละที่ออกมา นอกนั้นก็เงียบกริบกันหมดเลยนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ อมอมอมแอม คุณอุ๊งอิ๊ง ก็เงียบ คุณอนุทิน ก็เงียบ ก็มีคุณชาดาที่ออกมาแต่ก็ยังไม่ขึงขังไม่เอาจริงเอาจัง ยังแบบ ยังนิ่มนวลอยู่ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รอง บิ๊กโจ๊ก ก็ไม่ได้มีใครออกมาเป็นเดือดเป็นแค้นเป็นเดือดเป็นร้อนเลยอ่ะวะ ดูแล้วผมก็งงๆอ่ะนะ งงๆแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมใครก็สามารถทำได้ใช่ไหมเป็นสิทธิ์ ก็ให้ดำเนินคดีตามกฎหมายไปใช่ไหม ก็ดีที่จะไปเล่นงานคุณพิธาอันนั้นมันไม่ใช่มันต้องเล่นงานอีนี่ อีตะวันนี่ไม่ใช่คุณพิธา คือ เอ อาร์ เอ อาร์ ก็จะโยนไปทางนั้นไอ้นั่นเป็นเกมการเมือง เป็นเกมการเมืองมันไม่ใช่ แล้วคุณพิธาเขาก็ไม่ได้เป็นนายประกันแล้ว เวลาจะด่าอะไรเขาก็แบบศึกษาข้อมูลหน่อย เพราะว่า ตะวันเขาถอนประกันแล้ว ไม่ใช่ว่าประกันตัวใครแล้วก็ต้องประกันไปทั้งชาติ จนถึงชาติหน้าไม่ใช่ เอาให้แม่งแบบเนื้อเนื้อกันดีกว่า ก้าวไกลว่าไงก้าวไกลก็มีคุณวิโรจน์ ที่ออกมาพูดเรื่องนี้ว่าไม่เห็นด้วย แต่ไม่ได้เน้นนะไม่ได้ไม่ได้พูดว่าไม่เห็นด้วยกับการไปบีบแตรกับการไปขัดขวางกับการไปพูดจาไม่ดีกับ ขบวนเสด็จ ไม่ได้พูดอย่างนั้นนะ คุณวิโรจน์พูดว่า คนที่เป็นผู้นำประเทศน่ะ นอกจาก สถาบันแล้วเชื้อพระวงศ์แล้ว ที่มีขบวนนะนะ ก็จะมีนายกรัฐมนตรีก็จะมีรัฐมนตรี ที่เป็นหน้าที่ของ ผู้เกี่ยวข้อง ของตำรวจ ที่ต้อง อารักขา คุณวิโรจน์พูดก็คือว่าเหมือนกับไอ้นายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีเนี่ยเทียบเท่า สถาบันเลยเหรอ เทียบเท่าอย่างนั้นเลยหรือ สำหรับผมนะผมไม่สนใจหรอกใครจะบีบแตรไล่ขบวนนายกอ่ะ ใครจะบีบแตรไล่ขบวนรัฐมนตรีอ่ะใครจะไลฟ์สดด่า ขบวนนายกขบวนรัฐมนตรีแบบหมูแบบหมาผมไม่สนใจ และไม่ให้ความสำคัญด้วยก็ช่างแม่งมันมึงก็จัดการของมึงกันเองแต่ แต่นี่เป็นขบวนเสด็จ เอาไปยองเอาไปเกี่ยวพันอย่างนั้นได้ไงคุณวิโรจน์ไม่พูดซะจะดีกว่า ไม่พูดเรื่องนี้จะดีกว่านะ เอาจริงๆนะฟังแล้วรู้สึกไม่ดี ไม่ดีสำหรับคุณวิโรจน์และไม่ดีสำหรับพรรคก้าวไกลด้วย เอาจริงๆนะ เฮ้ยมันชัดเจนให้มันแน่ๆไปเลยว่ะ เมื่อเอาขบวนเสด็จกับพระเทพนะมาเทียบเท่ากับขบวน ของไอ้นายกนะของไอ้รัฐมนตรีนะ <laughs> ฮะ เฮ้ยมึงเอาอะไรคิดวะพวกมึงเนี่ยฮะ พูดเหมือนจะดูดีนะวิโรจน์ ตกลงยังไงอะตกลงไม่ต้องการให้มี สถาบันหรือไง หรือต้องการให้มีแต่ไม่ต้องการให้มีหนึ่งหนึ่งสองหรือไงมึงก็เอาให้ชัดชัดเจนเจนกันไปเลยมึงประกาศไปเลย มึงบอกมึงจะแบบว่า จะแก้หนึ่งหนึ่งสองไม่ได้ยุบหนึ่งหนึ่งสอง แล้วมึงก็ไปลบ นโยบายของมึงในพรรคก้าวไกลลบทิ้ง ในโซเชียลของมึงอ่ะ เอาสู้มันต้องสู้ให้ถึงที่สุดเลยดิวะ ประกาศให้แม่งชัดเจนเลย มาอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอย่างนี้มันไม่ใช่เอาจริงๆนะ อ่ะแล้วก็ไปถือหางไอ้เด็กส้นตีนพวกนี้ มันมีอุดมการณ์กันตรงไหนวะไอ้พวกกลุ่มทะลุวังทะลุแก๊สทะลุส้นตีนส้นมือทะลุเหี้ยอะไรน่ะมันมีอุดมการณ์ตรงไหนวะ อยากจะถามพวกมึงหน่อยมันมีอุดมการณ์ตรงไหนมันมีความรู้ เรื่องการบริหารประเทศมันมีความรู้เรื่องราวเหล่านี้หรือวะ มีเหรอวะ มันรู้รู้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ มึงแม่งหัวมึงนี่บายขนาดนั้นเลยเหรอวะ จริง แล้วยังไงออกมาพูดกัน ออมแอมออมแอม พวกพรรคก้าวไกลผมก็ไม่ได้สนใจหรอกเขาก็ถือหางเด็กๆพวกนี้อยู่แล้ว แต่พรรคร่วมรัฐบาลนี่สิ พรรคเพื่อไทยนี่สิ พรรคประชาธิปัตย์ ก็มีออกมาคนหนึ่งชัยชนะ พรรคภูมิใจไทย ก็มีคุณชาดาออกมา พรรครวมไทยสร้างชาติล่ะ พรรคพลังประชารัฐล่ะ จริงๆมันต้องออกมาประสานเสียงออกมาไปกลัวอะไรเด็กส้นตีนพวกนี้ว่ามึงกลัวอะไรกันไม่เข้าใจเลยมึงเป็นรัฐมนตรีมึงเป็นรัฐบาล แล้วมึงจัดการเรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้นะในเรื่องของประเทศชาติเนี่ย ที่มัน เล็กกว่านี้แล้วมึงจะจัดการได้หรือ นะ สื่อมวลชนก็เหมือนกัน นักข่าวก็เหมือนกันอ้อมแอมอ้อมแอมคุณสรยุทธ์ว่าไง เวลาพูดถึงเรื่องนี้เอาให้มันดุเดือดเผ็ดมันหน่อยสิ ฮะ เอาแบบแม่งมันๆได้ไหมฮะ กรรชัยโอ้กรรชัยเขาไม่ยุ่งแล้วเขายุ่งเรื่องกับอีพร เขาไม่มายุ่งโอเคลืมไปโทษที แล้วไง มดดำเออ มดดำว่าไง เออ เห็นพูดเรื่องการเมืองเหมือนกันนะว่าไงเรื่องนี้ นะก็ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้ไงเด็กๆมันก็เลยได้ใจเด็กๆมันก็คิดว่าสิ่งที่มึงทำนั้นถูกต้องแล้ว เข้าใจมา แล้วมันจะมีการนองเลือดนะไอ้พวกกปปสเก่าอ่ะมันไม่มีตอนนี้มันยุบไปแล้วนะแต่มันก็ยังมีเชื้ออยู่แล้วก็ไอ้พวกที่เขา เขา เขา ปกป้องสถาบันน่ะ แต่ปกป้องอ่ะปกป้องจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้บางทีก็โหนสถาบันไอ้พวกนั้นน่ากลัวนะปกป้องสถาบันน่ะดีแต่โหนสถาบันเนี่ยแม่งก็ก็เลวพอๆกับไอ้เด็กพวกนี้แหละผมจะบอกให้ นะเอาให้มันชัดเจนไปเลย จริงๆ แล้วดูที่จะมีเกิดอะไรขึ้นไหม แค่ไปยื่นเรื่องถอนประกัน เอาตะวันติดคุกแค่นั้นเองเหรอวะและคดีใหม่นี่ไม่มีเหรอวะไม่มีใครแจ้งความเหรอวะ หรือไงไม่มีอะไรเหรอวะหรือต้องแจ้งความเหรอวะตำรวจก็มัวแต่ยุ่งเลยวะผบตรมัวแต่ยุ่งกับบิ๊กโจ๊กเหรอวะบิ๊กโจ๊กจะยึดอำนาจเรียกผู้กำกับทั่วประเทศมาไม่ใช่ทั่วประเทศผู้กำกับสกลนครมาผบแม่งเบรก ไปยุ่งเรื่องนั้นเหรอวะไอ้เรื่องนี้ไม่ค่อยสลักสำคัญอะไรอย่างนั้นเหรอวะ มันต้องออกมาจริงจังออกมาโวยวายออกมาดุเดือดเผ็ดมัน บ้าง จะดีกว่า นะครับผมเดี๋ยวผมสรุปตบท้ายก่อนงานนี้ ไอ้ที่ว่าคุณพิธาเป็นนายประกันนะไม่ใช่นะ ไม่ได้เป็นแล้ว ไม่ต้องไปแจ้งจริยธรรมต้นตีนต้นมืออะไรหรอก อ่ะไม่ต้องหรอกนะ ไม่ต้องไป เอาเรื่องนี้ไปยุ่งกับเขาหรอกเอาให้แม่งเรื่องแบบเจ๋งๆเรื่องแม่งชัดๆดีกว่าอย่าไปไปการเมืองซะมากอะไรก็โยงไปนู่นโยงไปนี่เข้าใจป่ะ อ่ะ อ่ะ สรุปก็ เดี๋ยวเงื่อเรื่องนี้ก็เงียบไปไอเด็กพวกนี้ก็คงจะ รอลงอาญา นะ ติดคุกก็คงจะรอลงอาญาตะวันเนี่ยใช่ไหม พอมันไม่ได้เกี่ยวกับศาล ลงไปหมิ่นศาลเนี่ยติดคุกเลยไม่ไม่ไม่รอลงยายาหรอก เอาลงไปหมิ่นเนี่ยครับผม นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมก็มีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม จะผิดหรือถูกมันก็เรื่องของผม นะผมไม่สามารถพูดจาปราศัยให้คนแม่งชอบหมดหรอกผมยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า อย่าว่าแต่พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ายังโดนเลย อ่าเพราะฉะนั้นก็วิพากษ์วิจารณ์ตามเนื้อผ้าพิธาดีผมก็ชมว่าดี ไม่ดีผมก็บอกว่าไม่ดี คุณเศรษฐาดีผมก็ชมว่าดีไม่ดีผมก็บอกไม่ดีผมไม่สนใจผมไม่ได้อยู่สังกัดพรรคการเมืองผมไม่ได้มีพวก ใครเป็นลูกพี่ ไม่มีลูกพี่ผมแม่งตัวคนเดียว ไม่จำเป็นต้องเกรงใจใครผมก็วิพากษ์วิจารณ์ผมตามเนื้อผ้าในเรื่องราวของเรื่องที่เป็นข่าว แล้วก็ไม่ได้สนใจพวกแฟนคลับ ทั้งหลายแหละไม่สนใจ จริงๆแล้วมันก็คือความสุขของผม ในการทำ YouTube นะครับผม อ่ะ ยังไงก็ตามครับมาซื้อหนังสือผมหน่อยครับคาถาตำราพลิกชีวิตนะครับหนังสือเล่มนี้ รวบรวมเรื่องราว เกี่ยวกับองค์เทพเจ้าทั้งหลาย ไว้ในนี้ครบเลยนะ ราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ เงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดนะครับผมแล้วก็ ติดต่อมาได้สามช่องทางครับทาง Facebook ดรกฤษพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับผมแล้วก็มีพระนางพญาสยาม ให้บูชาสองร้อยเก้าสิบบาทเช่นกันนะครับปลุกเสกสามวาระเงินเข้ากองทุนอิสรพลเช่นกันแล้วก็ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยหนึ่งในนั้นมีกล้วยตากบางกระทุ่มครับซึ่งราคา ห้าสองสองร้อยค่าส่งฟรีนะครับผมตอนนี้ก็ต้อง จบการ ทำรายการก่อนครับมีนิวแซนมีเสียงตามสาย แว่วแววมานะครับ ไอ้นี่มันก็หักหน้าผมเลยนะอยู่ๆมาเปิดเสียงตามสายแม่งก็รู้ผมนั่งอยู่โดยผมอยู่นี่ผมมันอยู่บ้านนอกนะเพราะว่าในเมืองเขาไม่มีเสียงตามสายหรอก แล้วก็ต้องต้องจบจบไลฟ์ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์นะครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ติดตามคลิปนี้จนจบ ขอให้มีความสุขนะครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเรา ต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้